เพราะตลาดไทยอ่ะมันไม่เหมือนตลาดเมืองนอกที่เขาลงมาเขาสามารถดูย้อนหลังได้อ๋อมันติดไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันขึ้นทำนิวไฮเพราะหุ้นมันส่วนใหญ่เป็นหุ้นดีไงอย่างหุ้นอเมริกาเนี่ยถามว่าหุ้นที่ดีที่เขาขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นทุกตัวนะเขาก็เจ็ดนางฟ้าแปดนางฟ้าเก้านางฟ้ามันไม่ได้ขึ้นทุกตัวไอ้ไม่ดีมันก็ไม่ได้ขึ้นมานะมันก็มาเล่นชูชาชูชาตอนหลังใช่ไหมฮะสุดท้ายมันก็กลับไปที่เดิมแต่บ้านเรามันกลายเป็นว่าไอ้หุ้นไม่ดีมันขึ้นเปอร์เซ็นต์มากกว่าหุ้นดีไงมันก็เลยสร้างคนน่ะให้ติดเป็นนิสัยไง แล้วทำไปซ้ำๆมันก็แก้ไม่ได้เพราะเสียไปแล้วอยากได้คืน พออยากได้คืนมันก็ต้องไปเล่นอะไรที่เสี่ยงขึ้นเสี่ยงขึ้นเสี่ยงขึ้นเหมือนอีกเลี้ยงลูกอ่ะอยากให้เป็นไงอ่ะเขาสอนตอนเด็กๆแบบนั้นเนี่ยเราสอนเขายังไงอ่ะเขาก็จะเป็นแบบนั้นวันนี้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาในตลาดเนี่ยเมื่อส่วนใหญ่เวลาของตลาดมันไม่ได้เป็นเรื่องของการลงทุนไงมันเป็นเรื่องของการเก็งกำไรหุ้นส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นเก็งกำไรเพราะฉะนั้นถ้ารายย่อยคนไหนคิดไม่ออกนะฮะไม่เปลี่ยน mindset ไม่ยอมยอมรับความจริงอ่ะมันก็เหมือนว่าเขาอยู่ในบ่อนเพราะนั้นเสียงคำพูดที่ว่าตลาดหุ้นไทยเป็นบ่อนเนี่ยมันก็มาจากคนกลุ่มนี้ซึ่งเป็นคนกลุ่มใหญ่มันเล่นกระจายเราอ่ะเขาเข้ามาเนี่ยแล้วตลาดมันไม่มีคุณภาพตลาดพอไม่มีคุณภาพเนี่ยมันก็ทำให้ใจเขาเนี่ยมันฝ่อมันเสียไปเรื่อยๆเสียไปเรื่อยๆเสียไปเรื่อยๆเขาก็ไม่สามารถที่จะกลับมาได้มันก็เหมือนคนที่ไม่มีสติไงเพราะฉะนั้นถ้าใครเข้ามาบอกว่าเฮ้ยซื้อไปเลยตัวเนี้ยก่อนเข้าตลาดเนี่ยเดี๋ยวจะทำไปซิลลิ่งเขาก็เชื่อเขาก็ซื้ออีกเขาก็จะถูกทำซ้ำทำซ้ำจนกระทั่ง มัน แก้ไม่ได้แล้ว